ชัยวัฒน์ สิริกุล พูดถึงความร่วมมือในครั้งนี้ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้บริหาร Mass Digital นะครับคุณอาลีนะครับแล้วก็คุณแป๊บนะครับแล้วก็ ดีไซเนอร์ทุกท่านนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับก็ต้องบอกว่าในฐานะที่เป็น partner หลักของ ELLE นะครับเรามาร่วมกันจัด ELLE Fashion Week ในครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับซึ่งปีนี้ก็แน่นอนครับเราจะจัดที่ River Park นะครับบนชั้น G ไอคอนสยามด้านนอกนะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยต้องพูดว่าเราประสบความสำเร็จมากนะครับที่สร้างประสบการณ์ต่างๆมากมายให้กับลูกค้าเรานะครับในฐานะที่เราเป็น Global Experiential Destination นะครับจริงๆแล้วไอคอนสยามเนี่ยเราสร้างแพลตฟอร์มในการเชื่อมต่อดีไซเนอร์นะครับประเทศไทยนะครับรวมถึงแบรนด์ระดับโลกแล้วก็ลูกค้าต่างๆนะครับเพื่อให้ทุกคนที่เข้ามาในไอคอนสยามเนี่ยได้เห็นความสามารถของดีไซเนอร์ไทยนะครับซึ่งเราเชื่อมั่นครับว่าเราสามารถที่จะยกระดับนะครับดีไซเนอร์ไทยไปสู่ระดับสากลได้อย่างยั่งยืนนะครับปีนี้เองเราก็เอาดีไซเนอร์ไทยนะครับที่อยู่บนแบรนด์ ไอคอนคราฟต์ ของเรานะครับบนชั้นสามชั้นสี่ของไอคอนสยามเนี่ยมาร่วมรังสรรค์สร้างแรงบันดาลใจผ่านแฟชั่นโชว์ในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อตอกย้ำในเรื่องของความสามารถของดีไซเนอร์ของเมืองไทยนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมคิดว่าไอคอนสยามนะครับมีความตั้งใจในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับผ่านอุตสาหกรรมมากมายนะครับเช่นอุตสาหกรรมแฟชั่นเป็นต้นนะครับเรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะนำพาดีไซเนอร์ไทยนะครับให้ก้าวไปสู่ในระดับสากลนะครับอย่างยั่งยืนนะครับขอบคุณมากครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะคุณสุ
Week, the twenty-seventh editions of Thailand's premier event, showcasing the country's diverse and creativity scene. For those who don't know ELLE, ELLE is a platform of three hundred sixty degree, of course, with a super powerful online platform of more than fifteen million audience monthly. But also, we focus on working with talents, whether they are photographers, whether they are graphic designers, art directors, but also designers, fashion designers. ELLE has empowered young designers and launched successful careers, continuing to support Next generation of fashion. And I think for those who know the industry, a lot of designers became famous when they started with ELLE Fashion Week. This year, you've heard the theme, celebrating the fusion of tradition and innovation with fourteen talented designers that are showcasing their unique perspective and bold ideas. So first, I'd like to say thank you for the designers. Thank you for all of you for believing and trusting ELLE again this year. And this year we have something a bit special. We're doing something with ELLE Men for a special show focusing on men's fashion, highlighting the latest trend and style that redefine modern masculinity. I think it's quite interesting because men's fashion is really growing, and I encourage all the designers to think about men's to wear. <laughs> You know, sometimes it's difficult for men to, to find nice pieces. I can't not mention this venue. So ICONSIAM, it's not just a shopping mall, it's a landmark in Thailand. And we're so proud to host this Fashion Week in this location because as much as in Singapore they have Marina Bay Sands, in Thailand we have this amazing location, and we should be proud to create beautiful things here. So we are absolutely proud to celebrate fashion and art here. So thank you for all the designers, for our partners, for ICONSIAM, and all the sponsors for making this together. Let's celebrate the power of fashion to inspire, innovate, and unite. Thank you.
เป็นอะไรที่พิเศษมากๆปีคือพิเศษขึ้นทุกปี แต่ปีนี้พิเศษขึ้นไปอีก
ค่ะ ก็จะมีกิมมิคต่างๆ ให้เราได้ลุ้นในทุกโชว์แน่นอน ปีนี้เรามีทั้งหมด กี่โชว์คะ
สามเอ่อสี่วัน
อืม
สิบสองโชว์หนึ่งโชว์พิเศษ
ว้า ว นี่หนึ่งโชว์พิเศษด้วย ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเอ่อสิบเอ็ด โชว์ สิบสาม ดีไซเนอร์ และหนึ่ง Special Show ของเราจะมีใครบ้างค่ะเชิญพี่โก้ค่ะ
ก็ เอ่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตประกาศชื่อดีไซเนอร์
ค่ะ
ที่จะมาเริ่มเดินในวันที่ สิบสามถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้เลยนะครับ ขอแบรนด์แรกก็คือ Every Week Outfit ครับ
ว้าวอ่าแบรนด์นี้เขาจะมีความเป็น glitter glitter อ่า
แบรนด์ที่สอง Heidi Secret X Locktail
นี่เสื้อผ้าเท่ๆนะคะ oversize แบบลุคๆหน่อย ต่อไปค่ะ
อีก แบรนด์ถัดไปเป็นแบรนด์ไม่มีค่อยมีใครรู้จักหรือเปล่า
จริงเหรอคะ
จำไม่ค่อยได้เดิน
ความล้ำของเขามันไม่ค่อยแตกต่าง
เคยเดินหรือยัง เคยเดินแฟชั่นวีคหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
Hooks by ประภากะครับ
ต้องเห็นความล้ำๆนะคะ บนรันเวย์แน่นอนในปีนี้ค่ะ
แบรนด์ถัดไปต้องขอขอบคุณสถาน ที่ด้วยนะครับที่เอ่อเอื้อเฟื้อสถานที่ให้จัดงานอย่างสวยงาม Icon Craft X วชิรวิทย์ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่น่าตื่นเต้นนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นแรงบันดาลใจที่สดใหม่จากโชว์นี้ค่ะ
โชว์ถัดไปเอ่อปีที่แล้วเรียกเสียงอืมสนุกมากเลยที่อ่าริมแม่น้ำเนี่ย
คือ คือฮาเลยใช่ไหมคะ
ลานหาดใช่ฮะ
ปีนี้จะต้องเด็ดกว่าเดิมแน่นอน
น่าจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกลาบูทีครับ
ค่ะ ว้าว
สำหรับแบรนด์ถัดไปก็
ค่ะ
เอ่อผู้ที่ชื่นชอบความเป็น feminine น่าจะชอบมาก
Feminine Timeless
กลับมาอีกแล้ว
ค่ะ
Niche P ครับ
Miss P ค่ะ
ถัดไปใครนะ
ต่อไปเนี่ยต้องบอกว่าผู้หญิงที่แบบอยากจะใส่ชุดแล้วแบบมีส่วนเว้าส่วนโค้งที่สวยงามต้องแบรนด์นี้เลยค่ะ
Silhouette ครับ
อ่าและต่อไปแบรนด์นี้แบบ
น้องใหม่เหมือนกัน
อยากจะลงไปเปลี่ยนชุดเขาเลยจะได้เป็นแบบวัยรุ่น
ใช่ไหม
gen ใหม่
Studio Unknown
ค่ะกำลังโด่งดังมากๆค่ะ
แบรนด์ถัดไปที่สีสัน
ส่วนแบรนด์ต่อไป สนุกสนานที่สุด unique ที่สุด
สนุกสนาน รูปทรงและสีสันและก็ความลูกเล่นของเขา
ใช่ performance เขาจะต้องปังแน่นอน
ใช่กลับมาเดินให้ ELLE Fashion Week อีกครั้งหลังจากหายไปนานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ที เอ็น ที Presented by Madame Fin ครับ
ว้าว ตายละ ชุดของเขาจะสื่อถึงความหอมได้ยังไง เดี๋ยวเราต้องรอติดตามนะคะ ในงาน ELLE
ครับผม
ค่ะ
ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งเอ่อปีนี้ครบรอบ
และต่อไป
สี่สิบ ปี
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นตำนาน
ก็ ใช่ถือว่าเป็นโชว์พิเศษที่พลาดไม่ได้จริงๆนะฮะก็
ค่ะ
Theater ครับผม
นี่จะกลับมาฉลองนะคะ อย่างยิ่งใหญ่ในงานของเราค่ะ
เอ่อโชว์ถัดไปเป็นโชว์เล็กๆนะฮะเอ่อแต่เพียบไปด้วย young designer ที่มาร่วมเดินกัน
อ่า
สามแบรนด์
ค่ะ
ก็คือเป็น Social Bus มีแบรนด์ที่ร่วมคือ
ค่ะ
Merch
ค่ะ
Ready Project แล้วก็ Black Sugar ครับ
นี่แต่ละแบรนด์ก็กำลังดังในโลกโซเชียลนะคะ และสุดท้ายพี่โก้ภูมิใจนำเสนอเป็นพิเศษ
อ๋อเป็นแบรนด์ของของผมเอง
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ผมไม่ได้แบรนด์แบรนด์ผมเป็นเป็นแบรนด์ที่เราทีมงาน ELLE Men Thailand Create ขึ้น เพราะว่าเราเห็นว่าจริงๆแล้วควรจะมีโชว์อันหนึ่งที่เป็น
คัดเลือกกับมือ
Menswear Showcase เพราะฉะนั้นก็เลยอ่าถือโอกาสรวมแบรนด์ไทยที่ทำเสื้อผ้าผู้ชายหล่อๆ
ค่ะ หล่อ
ขึ้นมาทั้งหมดรวมได้ สามสิบห้า ลุค
โอ
นะฮะก็อยากให้
้ ในชื่อว่า
ใช่ครับ ก็น่าจะเป็นโชว์ที่หล่อที่สุดนะ
นี่ โอ้โห บรรณาธิการเขาตอกย้ำนะคะโชว์นี้มีชื่อว่าอะไรคะ
ครับครับ Boy Scout Presented by ELLE Men Thailand ครับผม
นี่ หล่อที่สุดกับ สามสิบห้า แบรนด์เสื้อผ้าผู้ชายชั้นนำที่ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันบนเวทีแห่งนี้นะคะ
ครับ
และนี่คือ สิบสอง โชว์นะคะ สิบเอ็ด โชว์กับ สิบสาม ดีไซเนอร์นะคะ สิบสอง แบรนด์ที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ กับความพิเศษที่จะเกิดขึ้นแน่นอน สิบสามถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้
ก็เรียนเชิญนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ
อ่าขอเสียง